หืม
สุดยอดเลยจ้ะ
โว้ว เจ้าก็ได้เนาะ อืมที่ให้ออกเยอะแยะไม่ออกพี่น้องโอ้ยดู โอ้ อากาศอันนี้บานคืออีกแล้ว เห็ดแม่มด ใส่ตะกร้านี้ ไปเก็บเห็ดแม่มดหน้าบ้านก่อน นี่ค่ะ ดอก ดอกสวยดอกก็สวยไป กวางห้อยกวางเต็มเลยพี่น้องจ้ะ กวางเพิ่นมาเก็บเห็ดอุ้ย เห็ดหายไปหลายเติบพี่น้องเห็ด ส่วนมากมันกินแต่เห็ดผึ้งหวานในป่านี่ทำไมมันออกคือสิเหลือบ่เนาะเพราะว่า อัน เห็นกวางหลายหนนะอยู่ทั้งนั้นในป่ามองมันเคยออก ไปซ่องแล้วมันก็เป็นแบบเขาบ่ทันได้เห็นเพราะว่าเพิ่นอาจจะดอกน้อยจังซี่นะ เบิ่งค่ะ อันนี้ดอกเล็กอยู่เอาไว้ก่อน เวลาต้มมันก็สิเอาออกยากถ้าบ่ปาดออก มันติด ผึ้งขมจ้ะโอ้ โอ้ยเห็ดผึ้งกว่า อันนี้ผึ้งขม อันนี้ต้อง ขึ้นแล้วแต่ละบุคคลนะคะที่จะกิน เห็ดนะจ๊ะ เห็ดขมเห็ดเอ่อแม่มดจังซี่จ้ะ มันมีหลายแบบอ่ะนี่ผึ้งหวานจ้ะ เราก็เลือกกินเอาเลยพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ อันนี้เห็ดผึ้งหวานกวางก็มากมากกวางมาลัก <laughs> โอ้ยแบ่งกันกินเนาะกวางเนาะที่จริงของข่อยเบิดกับพ่อ ปุ่นตะกร้าอันนี้ขึ้นไปข้างบนแล้วก็เลยลงมาถือตะกร้าอันนี้ลงมานำใช่ล่ะดอกง่ายๆเห็นอยู่ห่านี่ เห็นไหมล่ะแค่นี้ก็หายแล้วเห็ดอ่ะ หืม สายตา ตัวนี้ว่าจะเอามาใส่เห็ดผึ้งขมอะค่ะตะกร้านี่ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปถ่าย บรรยากาศก็ครึ้มอีกแล้วพี่น้องแนมเห็นเห็ดบ่เนาะ จะครึ้มเบิดมือแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้ พรุ่งนี้เขาบอกว่าตกแห้ง มันก็ลงปล่อยๆแล้วเนี่ยฝนเนี่ยนะ ฝนตกปล่อยๆจ้ะ นี่ไงมันแอบมันอยู่ข้างล่างนี่ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งอ่าเฮ้ยสองดอกค่ะ อันนี้เห็ดขมิ้นจ้ะ มันลักออกในป่าหญ้าพี่น้องลักออกในป่าหญ้าแล้วบัดนี้อัน มาเห็นตอนเพิ่นบานเพราะว่าเขาบ่ฮู้ว่าเห็ดออกค่ะนะ รู้สึกว่าจะเห็นอีกดอกหนึ่งอยู่ในป่าหญ้าจ้ะ ดอกสวยๆเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเบิ่งดูแม่นปะเห็นขาเหลืองๆไหม อยู่ใส่ล่ะ แม่นนะ เฮ้ยเห็นแบบเหลืองๆไหมพี่น้อง โอ้นี่ไงดอกหนึ่ง อืม เนี่ยเห็นเหลืองๆอยู่เนี่ย เออนี่จริงด้วยพี่น้องเบิ่งด้วย มักออกลีออกในป่าหญ้าอีหลีจ้ะ อืม นี่ดอกนึงอยู่นี่ ตอนนั้นก็เห็นในป่าหญ้าปัจจุบันนี้มาส่องในป่าหญ้าบ่เห็น ไปเห็นอยู่เดินนั่นไงพี่น้องจ๋า เบิ่งที่ล่ะลักออกอยู่ในนี่ โอ้ย เห็ดที่เห็นว่าลักออกในป่าหญ้าทักแท้ โอ้ยเห็ดนี่แม่ก็ดื้อเทเนี่ย คือมาออกแบบนี้ เห็นปะนี่นี่นี่ ว้าว เจ้าก็ได้เนาะ อืมที่ให้ออกเยอะแยะไม่ออกพูดนะข้างล่างพูดนะโอ้โห เดี๋ยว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  โอ้ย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 ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง โอ้ย พี่น้องโอ้ยดู โอ้ยลากออกข้างล่างดูหลายดอกเลย โอ้ยตอนแรกไม่เห็น โอ้ยโอ้ยโอ้ย เก็บเลยจ้ะ อันนี้บาน อันนี้รอดไหมเนี่ยแก่แล้วเอาทิ้งไป ไว้เป็นเชื้อ มีอีกไหมล่ะ โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ อืมหมดอยู่ในปาน
อีหลีจ้ะ ลักออกอีหลี ตอนแรกก็เก็บได้ขังเทิงพุ่นเด็หมู่เพิ่นนะพูดน่ะใหญ่ไปละ เก็บไปแล้วรอบหนึ่งบัดนี้อันอันนี้หมู่ใหม่รุ่นใหม่อีกพี่น้องเอ้ย โอ้ ถุงไม้ถุงมือข่อยก็บ่ได้ใส่มา บ่ได้รู้ว่าจะมาหมดปลาหยาบอันนี้ ตอนนั้นมันออกอยู่พูนที่จริงอ่ะ
นี่ค่ะหมูเพิ่นน่ะ เก็บไปรุ่น โอ้โหในป่าน่ะหญ้าเนี่ยดอกงามแห้ง ดู นี่ค่ะ อือ สุดยอดแล้วจ้ะ เห็ดอันนี้ สวยงามมากอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกสองดอกจ้ะพี่ อุ้ย สามสี่ดอก พูดอีกสองดอกค่ะนะ ดอกเล็ก แต่พอเก็บละ โอ้ย มึงค่ะ คลิปนี้สิปิดไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องคิดว่าน่าจะยาวแล้วแหละ ตะกร้าเฮ็ดนะ <laughs> พูน ไอ้ที่เริ่มเก็บอยู่ข้างเทิงเอากระตะกร้านี่มาโอ้โหกระตาน้อยมาแค่นั้นแหละมันมันบักคัก ดอกสวยมากเลยขึ้นอยู่น้ำป่าหญ้า บ่ได้มาตัดหญ้าเพิ่น โอ้ เบิ่งค่ะ ปกติหญ้ามันจะยาวกว่านี้ปีที่ก่อนนั่น วันนี้ปีนี้ได้ตัดไปรอบนึงเพิ่นเลยยาวอยู่ซ้ำนี้จ้ะ ที่จริงว่าจะตัดอีกแต่ว่างานมันหลายโพด ก็เลยไม่ได้ตัดจ้ะ เสร็จแล้ว มันต้องมีอีกแน่นอนจ้ะ คลิปนี้ก็จะฝากไว้แค่นี้จ้ะพี่น้องเดี๋ยวเอาเห็ดไปหากันก่อน อุ้ยคักปะขนาด ซองอีกก่อนนะซองอีกก่อนนะ เพื่อมี แต่มันก็จะออกเป็นหม่องอะพี่น้องจ้ะ หม่องมันออกมันถึงจะออก โอ้ my god อุ้ยนี่เห็ดผึ้งหวาน ตึ๊บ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 ผึ้งหวานจ้า เห็ดผึ้งข้าวนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาคือหมานถลับมื้อนี้แหม อืมหมานคักหมานแน่พี่น้อง เก็บเห็ดมวนคัก เสียดายแต่ กวางลักกินนั่นแหละพี่น้องจ้ะ ขนาดเดินเดินจังนี่เฮาก็หาบ่ค่อย เห็นเบิดเด้พี่น้อง เห็ดคลิปนี้ เคจ้ะพี่น้องจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้าอันนี้เห็ดอะไรอ่ะ เห็ดกอขึ้นบ่ได้ มันแตก